ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ ภาพที่เราคุ้นเคยกันดีที่สุดภาพหนึ่ง เสียงออดเลิกเรียนดังขึ้น ประตูโรงเรียนเปิด เด็กๆวิ่งกันออกมาเลย มีเสียงหัวเราะเต็มไปหมด พ่อแม่ผู้ปกครองก็ยืนรอรับลูกๆของตัวเอง เป็นภาพที่มันอบอุ่น แล้วก็ปลอดภัยมากๆ แต่ในบ่ายวันหนึ่งที่แขวงบ่อแก้วสปปลาว ภาพธรรมดาธรรมดาแบบนี้ กลับกลายเป็นฉากหลังของเหตุลอบสังหารที่ต้องบอกว่าอุกอาจและเยือกเย็นมาก เมื่อพันตำรวจโทสมพันธ์จันทวงศ์ถูกยิงเสียชีวิตขณะกำลังรอรับลูกชายของตัวเองอยู่หน้าโรงเรียน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเหตุการณ์นี้กันค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่มันคือการส่งสารที่ท้าทายความเชื่อมั่นของคนทั้งเมืองเลย
ใช่ครับ การเจาะลึกของเราวันนี้ เราจะพยายามมองให้ทะลุเหตุการณ์ตรงหน้าไปอีก คือเราจะมาไล่เรียงไทม์ไลน์กัน วิเคราะห์ลักษณะการลงมือที่ มันน่าทึ่งในความเลือดเย็นของมัน แล้วก็ดูไปถึงผลกระทบที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เพื่อตอบคำถามสำคัญที่ว่า อะไรกันแน่ที่ทำให้นายตำรวจที่มีภาพลักษณ์ดีมากคนหนึ่งต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้ และที่สำคัญกว่านั้นคือ เหตุการณ์นี้มันกำลังสะท้อนปัญหาอะไรในเมืองชายแดนที่กำลังโตเร็วมากๆอย่างที่นี่
งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเหตุการณ์ก่อนเลยนะคะ วันที่ 17 พฤศจิกายน เวลาประมาณ 4 โมงเย็นหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองห้วยทราย พันตำรวจโทสมพันธ์ก็กำลังยืนรอรับลูกชายเหมือนกับทุกๆวัน แต่แล้วก็มีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดใกล้ๆ แล้วมือปืนที่ซ้อนท้ายก็เดินตรงเข้าไปยิง ในระยะประชิดเลยค่ะ ทุกอย่างมันเร็วมาก
ความเร็วก็ส่วนหนึ่งครับ แต่สิ่งที่ทำให้คดีนี้มันแตกต่างออกไป คือคุณภาพของการลงมือ จากคำให้การของพยานหลาย ๆ ปากในที่เกิดเหตุนะครับ ภาพที่ประกอบขึ้นมามันชัดเจนมาก วันนี้ไม่ใช่การทะเลาะกัน หรือว่าปล้นซึ่งซึ่งหน้า แต่มันคือปฏิบัติการที่ถูกวางแผนมาอย่างดีเยี่ยม และจุดที่น่าตกใจที่สุดที่แบบฉีกภาพจำของคดีอุกฉกรรจ์ไปเลย ก็คือคำยืนยันของพยานที่ว่า มือปืนเป็นผู้หญิงครับ
ผู้หญิงเหรอคะ อันนี้น่าตกใจมากเลยนะ คือการใช้มือปืนเป็นผู้หญิงในปฏิบัติการแบบนี้ มันมีข้อดีทางจิตวิทยาแน่ ๆ ที่ทำให้คนไม่ระวังตัว แต่ในทางกลับกันมันไม่เสี่ยงกว่าเหรอคะ เช่นถ้าเกิดมีการต่อสู้ขัดขืนขึ้นมา
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นั่นแหละครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าผู้บงการเนี่ยเขายอมรับความเสี่ยงนั้น เพื่อแลกกับข้อได้เปรียบที่ใหญ่กว่ามาก ก็คือความคาดไม่ถึง ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยผู้หญิงกับเด็กอย่างหน้าโรงเรียนเนี่ย การที่ผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ๆ มันแทบไม่สร้างสัญญาณอันตรายอะไรเลย คือเป็นการใช้บริบทของพื้นที่ให้เป็นประโยชน์สูงสุด และวิธีการอำพรางตัวก็สนับสนุนเรื่องนี้เลยนะครับ คนร้ายสวมหมวกกันน็อกสีขาวแบบเต็มใบ เสื้อแขนยาวสีเข้ม ปิดบังทุกอย่าง และที่สำคัญคือ รถที่ใช้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยๆ เลย ในเมืองที่กำลังขยายตัวเร็วแบบนี้
การเตรียมตัวมาดีขนาดนี้ มันยิ่งตอกย้ำเลยนะคะว่า นี่ไม่ใช่เรื่องโกรธแค้นส่วนตัวธรรมดาธรรมดาแน่นอน แล้วมันก็ทำให้เราสงสัยไปอีกว่า คนที่สั่งการอยู่เบื้องหลัง ต้องมีอำนาจขนาดไหนถึงวางแผนได้รัดกุมขนาดนี้
ถูกต้องครับ และความใจเย็นที่ว่าเนี่ยก็ถูกยืนยันด้วยข้อมูลอีกชิ้นหนึ่ง คือมีพยานเห็นคนร้ายขับรถวนเวียนอยู่แถวโรงเรียนก่อนลงมือ เหมือนมาดูลาดเลาครั้งสุดท้าย ประเด็นนี้ชี้ให้เห็น2เรื่องเลยครับ 1 คือ คนร้ายรู้กิจวัตรประจำวันของเป้าหมายแบบละเอียดยิบเลย ว่าจะมารับลูกเวลานี้ที่จุดนี้เป็นประจำ และ 2 คือ เขารู้จักพื้นที่เป็นอย่างดี รู้ว่าจะหนีไปทางไหน ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นถนนสายรองที่ไม่มีกล้องวงจรปิด นี่คือช่องโหว่ด้านความปลอดภัยที่อาชญากรมองเห็นแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ครับ
น่าเศร้านะคะที่กิจวัตรที่เต็มไปด้วยความรักของคนเป็นพ่อ กลายเป็นช่องโหว่ให้คนร้ายใช้สังหาร พอได้ยินว่าเป็นการลงมือของมืออาชีพแบบนี้คำถามมันก็ดังขึ้นมาในหัวทันทีเลยว่า ใครกันที่จะต้องจ้างคนมาทำถึงขนาดนี้ กับตำรวจที่ดูเหมือนจะไม่มีศัตรู ตกลงแล้วพันตำรวจโทสมพันธ์เขาเป็นคนยังไงกันแน่คะ
และนี่ก็คือปมที่ซับซ้อนที่สุดของคดีนี้เลยครับ เพราะมันเกิดความขัดแย้งหรือพาราด็อกซ์ครั้งใหญ่ ระหว่างภาพลักษณ์ของเหยื่อ กับวิธีการที่เขาถูกสังหาร จากข้อมูลทุกแหล่งที่เรามีนะครับ พันตำรวจโทสมพันธ์เป็นนายตำรวจที่คนในพื้นที่รักและก็นับถือ เขาทำงานจริงจังซื่อสัตย์แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นกันเองกับชาวบ้าน เพื่อนร่วมงานก็ยืนยันว่าเขาเป็นคนตรงไปตรงมา ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร และภาพที่ทุกคนจำได้ดีที่สุดก็คือ ภาพของพ่อที่ไปรับส่งลูกที่โรงเรียนด้วยตัวเองทุกวัน ไม่เคยขาดเลย
ภาพลักษณ์ดีงามขนาดนี้ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ที่จะมีใครแค้นเคืองถึงขั้นต้องเอาชีวิตกันอย่างโหดเหี้ยมขนาดนี้
ถูกต้องครับ ความขัดแย้งตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้เราต้องพิจารณา2ทฤษฎี 1. คือเบื้องหลังภาพลักษณ์ที่ดีนั้น อาจจะมีความขัดแย้งส่วนตัวที่รุนแรงซ่อนอยู่ ซึ่งคนนอกไม่รู้ 2. ซึ่งเป็นทฤษฎีที่ดูจะมีน้ำหนักมากกว่าเมื่อดูจากความเป็นมืออาชีพของคนร้าย นั่นก็คือ ความดีของเขานั่นแหละครับ ที่ไปขวางทางใครบางคนเข้า
ความดีไปขวางทาง หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าความซื่อสัตย์ความตรงไปตรงมาของเขา อาจจะไปขัดผลประโยชน์มหาศาลของกลุ่มผู้มีอิทธิพล หรือขบวนการผิดกฎหมาย โดยที่เขาอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ แล้วในพื้นที่ที่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแบบบ่อแก้ว ผลประโยชน์ที่ว่านี่ มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะครับ มันคือธุรกิจสีเทา ขบวนการขนส่งของผิดกฎหมาย หรือการคอร์รัปชันในโครงการใหญ่ ๆ ซึ่งถ้ามีตำรวจน้ำดีแค่คนเดียวมาขวางทาง พวกเขาก็พร้อมจะกำจัดทิ้งโดยไม่ลังเล การสังหารครั้งนี้อาจจะไม่ใช่การแก้แค้น แต่อาจจะเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู เพื่อเตือนเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ ไม่ให้เอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ถ้าเป็นอย่างหลังนี้มันน่ากลัวแล้วก็น่าเศร้ามากเลยนะคะ เหมือนกับว่าสังคมกำลังลงโทษคนที่ทำดี แล้วก็ดูเหมือนว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเองก็อาจจะคิดในทางนี้เหมือนกัน เพราะพวกเขาไม่ยอมปล่อยให้เรื่องเงียบไปเฉยๆ
ใช่ครับ การเคลื่อนไหวของครอบครัวในคดีนี้เป็นจุดที่น่าทึ่งมาก
พวกเขาทำในสิ่งที่เปลี่ยนเกมของคดีนี้ไปเลยค่ะ คือการประกาศสงครามกลับไป ด้วยการประกาศตั้งรางวัลนำจับคนร้ายเป็นเงินสูงถึง 1 ล้านบาท ซึ่งสำหรับพื้นที่นั้นถือว่าเป็นจำนวนเงินที่มหาศาลมากๆ การกระทำนี้มันยกระดับคดีขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
1 ล้านบาท โห นี่ไม่ใช่แค่การเรียกร้องความยุติธรรมธรรมดาแล้ว แต่มันคือการสร้างกลไกการสืบสวนของตัวเอง ขึ้นมาคู่ขนานกับภาครัฐเลย การกระทำนี้มันส่งผลกระทบหลายมิติมากนะครับ 1. คือมันสร้างแรงจูงใจมหาศาล ให้คนที่มีข้อมูล แต่ไม่กล้าพูดเพราะกลัวอิทธิพล เงินจำนวนนี้อาจจะมากพอให้ใครบางคนยอมเสี่ยง 2. คือมันกดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างมาก เพราะตอนนี้ทุกสายตาจับจ้องมาที่พวกเขา และ 3. ซึ่งลึกซึ้งที่สุด มันเป็นการส่งสัญญาณว่าครอบครัวอาจจะรู้ หรืออย่างน้อยก็สงสัยว่ากำลังสู้กับอะไรบางอย่างที่กระบวนการยุติธรรมอาจจะไปไม่ถึง
เหมือนกับว่าพวกเขากำลังบอกว่า ในเมื่อกฎหมายอาจจะช้าไป เราจะใช้กฎของเงินเพื่อซื้อความจริง ซึ่งมันก็ได้ผลจริง ๆนะคะ เพราะการกระทำที่เด็ดเดี่ยวของครอบครัว มันไปจุดประกายความรู้สึกของคนในสังคมขึ้นมาทันที
จุดประกายในแง่ไหนครับ
ในแง่ของความรู้สึกร่วมค่ะ คือเหตุการณ์นี้มันทลายกำแพงความปลอดภัยในใจของผู้คน โดยเฉพาะพ่อแม่ เพราะมันเกิดในที่ที่ควรจะปลอดภัยที่สุดอย่างโรงเรียน มันเกิดเป็นคำถามที่น่ากลัวขึ้นมาในใจของคนทั้งเมืองเลยว่า ถ้าตำรวจยังถูกยิงตายกลางวันแสกๆได้ แล้วคนธรรมดาอย่างเราล่ะ จะปลอดภัยได้ยังไงคำถามนี้มันทรงพลังมากค่ะ และมันทำให้ปฏิกิริยาของสังคมไปไกลกว่าแค่การแสดงความเสียใจ
น่าสนใจครับ แล้วพลังของสังคมที่ว่ามันแสดงออกมาในรูปแบบไหน
มันน่าทึ่งมากค่ะ คือนอกจากการถกเถียงเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยในโรงเรียนแล้ว ประชาชนเริ่มเคลื่อนไหวกันเอง พวกเขาเริ่มเอาภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้าน หรือร้านค้าตัวเองมาแชร์ต่อๆกันในโซเชียลมีเดียเพื่อพยายามช่วยกันแกะรอยเส้นทางหลบหนีของคนร้าย มันเหมือนกับการทำ crowdsourcing เพื่อสืบคดีกันเองเลยค่ะ
นี่คือจุดที่สำคัญมากครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงภาวะที่ประชาชนรู้สึกว่า ไม่สามารถรอพึ่งพารัฐอย่างเดียวได้อีกต่อไป เมื่อความปลอดภัยในชุมชนถูกคุกคาม พวกเขาก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาเป็นหูเป็นตา ปกป้องพื้นที่ของตัวเอง มันคือสัญญาณของการสูญเสียความเชื่อมั่นในระบบ แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นการแสดงพลังของภาคประชาสังคมที่เข้มแข็งขึ้นมาอย่างไม่เคยมีมาก่อน
ซึ่งทั้งหมดนี้มันพาเราไปสู่ภาพที่ใหญ่กว่าตัวคดีฆาตกรรม แต่เป็นภาพของเมืองทั้งเมืองเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถ้าเราถอยออกมามองภาพใหญ่ จะเห็นว่าแขวงบ่อแก้ว ไม่ใช่แค่เมืองชายแดนธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ เป็นประตูการค้าที่สำคัญระหว่างลาวกับไทย ตรงด่านห้วยทรายเชียงของ เป็นเมืองที่เศรษฐกิจกำลังโตแบบก้าวกระโดด มีเงินลงทุนจากต่างชาติหลั่งไหลเข้ามามหาศาล
แล้วการเติบโตที่ว่านี้มันเกี่ยวข้องกับคดีนี้โดยตรงเลยเหรอคะ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับ เพราะประเด็นนี้มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้น คือเมืองเศรษฐกิจพิเศษที่โตเร็ว มักจะเน้นลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจเป็นหลัก เช่น ถนน ท่าเรือ ตึกพาณิชย์ แต่การลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานทางสังคม อย่างความปลอดภัย ระบบกล้องวงจรปิดที่ครอบคลุม หรือจำนวนเจ้าหน้าที่มักจะโตตามไม่ทันเสมอ นี่คือราคาที่ต้องจ่ายของการเติบโตแบบก้าวกระโดด ที่เราเห็นผลลัพธ์ของมันในคดีนี้อย่างชัดเจน
หมายความว่าการลอบสังหารครั้งนี้ไม่ใช่แค่อาชญากรรม แต่เป็นการตีแสกหน้าความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจด้วย
ใช่ครับ มันคือการส่งสัญญาณลบที่รุนแรงมากไปอย่างนักลงทุนและนักท่องเที่ยวว่า ที่นี่ไม่ปลอดภัย มันเปิดโปงให้เห็นถึงช่องโหว่ของเมืองที่โตเร็วเกินไปจนระบบความปลอดภัยตามไม่ทัน การมีรถมอเตอร์ไซค์ไม่ติดป้ายทะเบียนวิ่งกันเต็มเมือง หรือการไม่มีกล้องวงจรปิดในจุดยุทธศาสตร์ มันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่มันคือสภาวะที่เอื้อต่อการก่ออาชญากรรมร้ายแรง และการลอบสังหารนายตำรวจครั้งนี้ ก็เหมือนการประกาศตัวของอำนาจนอกกฎหมาย ว่าพวกเขาสามารถทำอะไรก็ได้ แม้แต่ในใจกลางเมือง
แล้วในฝั่งของการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ล่ะคะ มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ทางการก็เคลื่อนไหวเร็วนะครับ มีการตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจขึ้นมา ระดมกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องทุกตัวในรัศมีที่กว้างขึ้น แต่ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดคือการหาแรงจูงใจที่แท้จริง ตอนนี้ตำรวจยังเปิดกว้างทุกประเด็นครับ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัว หรือปมที่มาจากการทำงาน โดยเฉพาะคดีใหญ่ๆ เกี่ยวกับยาเสพติด หรือผู้มีอิทธิพล
แต่จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทิศทางน่าจะเทไปทางไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ด้วยความเป็นมืออาชีพของการลงมือนะครับ ผมเชื่อว่าน้ำหนักน่าจะเทไปที่ประเด็นความขัดแย้งจากการทำงาน หรือการไปขัดผลประโยชน์ของผู้มีอิทธิพลมากกว่า แต่มันก็เป็นคดีที่ยากมาก เพราะคนร้ายทิ้งร่องรอยไว้น้อยเหลือเกิน ความหวังที่ใหญ่ที่สุดอาจจะไม่ได้อยู่ที่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ แต่อยู่ที่คน คือเงินรางวัลนำจับ 1 ล้านบาทของครอบครัว ที่อาจจะสามารถเจาะกำแพงความเงียบ และทำให้มีคนวงในกล้าให้ข้อมูลสำคัญได้ในที่สุด
พอเราเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน ตั้งแต่การลงมือที่เยือกเย็น ภาพลักษณ์ที่ขัดแย้งของเหยื่อ การลุกขึ้นสู้ของครอบครัวและสังคม จนถึงบริบทของเมืองเศรษฐกิจ มันชัดเจนเลยว่านี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดา
ไม่ใช่เลยครับ นี่คือบททดสอบครั้งสำคัญของภาครัฐและสังคมของบ่อแก้ว เป็นจุดชี้วัดที่เดิมพันกันระหว่างพลังของกฎหมาย กับพลังของอิทธิพลมืด ว่าท้ายที่สุดแล้ว ใครคือผู้กุมชะตาของเมืองนี้กันแน่ ผลลัพธ์ของคดีนี้ไม่ว่าจะจับคนร้ายตัวจริง และผู้บงการได้หรือไม่ มันจะกลายเป็นตัวกำหนดทิศทางความเชื่อมั่น และความรู้สึกปลอดภัยของผู้คนในพื้นที่นี้ไปอีกนานเลยทีเดียวครับ
วันนี้เราได้เจาะลึกกันอย่างรอบด้านจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่ปฏิบัติการลอบสังหารที่วางแผนมาอย่างดี ความขัดแย้งในตัวตนของเหยื่อ การลุกขึ้นสู้ของครอบครัวและสังคมที่ไม่ยอมเงียบ ไปจนถึงผลกระทบในภาพใหญ่ที่สั่นสะเทือนเมืองเศรษฐกิจแห่งนี้
ความรู้สึกมั่นคงกลับคืนมาได้อย่างไร ระหว่างการพึ่งพาระบบตรวจตราของรัฐที่เข้มข้นขึ้น กับการหันกลับมาสร้างความเข้มแข็งในชุมชนเพื่อดูแลกันเอง อะไรคือคำตอบที่ยั่งยืน และคำถามสุดท้ายที่อาจจะใหญ่ที่สุด เราต้องจ่ายราคาของการเติบโตทางเศรษฐกิจที่รวดเร็ว ด้วยความปลอดภัยในชีวิตของตัวเองและลูกหลานของเราใช่หรือไม่ครับ